เพื่อนๆก็มาต่อกันใน E อี พี สองค่ะ ตอนนี้นะ เดี๋ยวเรา ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วกำลังจะออกจาก กลางบางซื่อแล้ว เย่
บ๊ายบายทุกคนเลยบ๊ายบายพี่ทุกคนบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
โรบินฮูดปะ แค่นี้ เออ ซึ่งตอนนี้นะคะพี่ก็ฉีดวัคซีนเสร็จแล้ว ที่ได้ที่ที่ที่อุด อุดเขาเรียกว่าอะไรที่อุดแผล
วัคซีน
ที่อุดวัคซีนนะคะ ได้ได้หัวใจด้วย เป็นหัวใจสีเหลือง แล้วก็มีหัวใจตรงนี้ อันนี้ของเพื่อนพี่ให้นะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มีหัวใจตรงนี้ของพี่ที่เขาฉีดวัคซีนเสร็จให้ มีอะไรคะ
มีการบ้านด้วยลูก
อ้าว แง่การบ้านซ้อนการบ้าน อะไรอะคะ
ก็คือพี่เขาบอกว่าให้
เออบ๊ายบายนะคะเพื่อนๆเดี๋ยว
พักคอยดูอาการสามสิบนาที อ่าบ๊ายบายเพื่อนแล้วใช่ไหม
เออเดี๋ยวไปขอโทษนะคะที่จบคลิปสั้นไปเดี๋ยวไปเจอกันใน อี พี หน้าค่ะไป เออเดี๋ยวพี่ขอจบใน อี พี นี้เลยบ๊ายบายสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า